โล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 ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะ อย่าลืมกดปุ่มไลค์ subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนดูด้วยนะ อืมอืม ถ้ากดแล้วก็ไปดูคลิปกันเลย ไป ว้าว
ฉันมันใจเธอเธอเธออยากไปเธอก็ไป ชี้เนี่ยอยู่ไซกัน Nah, no, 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 don't touch me that. Don't know, my don't know square. Stop it. Over, over. ฮะเอียงกัน โอ้เด้อ แต่ ชิน No, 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 no. Hacker, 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 hacker. แต่ อย่าฆ่าพี่ซี เย่เย่ อยู่ไหนกันนี่ อยู่นี่กันไง นี่กันไง นี่กันไงเรียบร้อยนี่กันไง มันใส่เธอ เธอจะไปเธอก็ไป มีนี้หรอ ไล่ไม่โดนสักนัดนาซิดา Why did you do that? He ฮะนานี่ What the เจอสะบัดมาดีโง่ ฮ่ากูโดนร้อยทูด ไอวินเกย์เหรอ จบแล้วกู เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยไง เย้เฮ้ย เย้เฮ้ยยู เก่งเกินว่ะไม่อยากพูดเยอะ เจ็บตีน อ้ายเล่นยังไงก็ได้ที่หนึ่งเบื่อเหลือเกิน เอ้ย ย้ายเกมเล่นไรเล่นไหมครับไรไม่ไหวละขออีกสักแมตช์แล้วกัน แมตช์นี้น่าจะไม่ได้ที่ที่หนึ่งนะคนโหดน่าจะเยอะนะ จบแล้วกูจะมาตกมาตายไม่ได้นะ แตก อยู่ไหนจ๊ะ แตก อยู่ไหนจ๊ะ อยู่นี่ไงจ๊ะอยู่นี่ไงอยู่ทำไมกูยิงเออเออเออนั่นกูจะยิงโดนไอ้ โอ้โนจบแล้วกูจบแล้วกูจุ๊ย อ้าเพื่อนขาม นี่ไง ต้ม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  ต้ม มาละจ้าหนีละจ้าเออเออแต่ไม่มีใครเฮ้ยอยู่ เฮ้ยอยู่ว้า นี่ไง แตกไปดิ แตกไปดิ โนเพื่อนนายอย่าลาเราสิ เว้ยอย่า อ้า อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ย จบแล้วกูเกินไปเกินไปบางทีก็เกินไป โหดเกินอ่ะโหด โหดเกิน กูไม่ยิงละ นี่โอ้แม่งตายเออแม่งตายกูกำลังจะพูดว่าแม่งตายก่อน แม่งไกลตอนดุย ไกลตอนที่อะไรตายก่อนนี่ไง นี่ ฮู้ชูว้า แม่งยิงแม่นกันยังเลย นี่ไงยิงยิงไปอีกหนึ่งนัดนะ ยิงไปอีกหนึ่งนัดอ๋อได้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 ค่าด้วย นี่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 ยิงโอ้โห นายจะมาเหลี่ยมกับเราไม่ได้นะ เฮ้ยมึงมึงมาเผากูมึงเดินเดินเดินกูยังไม่ได้นะ นี่นี่นี่ยิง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 เอื้อ นี่ไงมึงดักเลย นี่ไงมึงดักเกินมึงดักเลยตายพี่ ตายดี ตายดีเฮ้ยได้เข้าด้วยนี่ไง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  ไม่เน้นค่าครับเน้น assist นี่ไง โอ้ที่หนึ่งมันได้ง่ายเกินก็ดีอย่างนี้แล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า